ฟังด่วนเอราวัณทัศนคติแจ่มสู้ต่อยุโรปยาวๆไม่สนไทยลีกส่วนทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงแท็กติกเข้มไว้หัวจีนเอเลียสเข้ามาเสริมเรียบร้อยขณะที่อิชิอิพร้อมให้โอกาสทุกคนเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันในช่วงแรกนะครับการฝึกซ้อมก็ยังคงเข้มข้นอย่างต่อเนื่องนะครับ พี่เจชนาทิพย์ก็สวมสตั๊ดกลับมาฝึกซ้อมได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในช่วงนี้มาซาทาดะอิชิอิเท่าที่ผมได้รับรายงานมาเนี่ยโอ้โหใส่แท็กติกเข้มมากครับคุณผู้ชมคือเกมที่ไทยไปเยือนจีนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะเป็นเกมที่อุดมไปด้วยแท็กติกวิธีการต้องยอมรับเราไปด้วยการที่เป็นรองนะครับเราไปเจอจีนที่เล่นในบ้านของเขาแฟนบอลเข้ามาชมกัน หกหมื่น คนแน่นอนเนี่ยเราต้องเล่นแบบเจียมตัวซึ่งอิชิก็รู้แล้วก็มีวิธีการที่จะใช้สยบจีนนะครับพยายามใส่แท็กติกการเล่นเกมรับจังหวะ transition เยอะมากครับคุณผู้ชมนักเตะกำลังพยายามเรียนรู้เขาบอกว่าแท็กติกเข้มกว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมา มันจึงเป็นที่มาที่อิชิอิเนี่ยเขาจึงเลือกนักเตะที่เข้าใจวิธีการตั้งแต่เอเชียนคัพนะครับเพราะว่ามันเข้มข้นกว่าเอเชียนคัพเยอะมากๆครับคุณผู้ชม นอกจากนี้ครับอิชิอิยังเปิดวิดีโอ อานักเตะจีนให้ทีมชาติไทยศึกษาว่าวิธีการเล่นของแต่ละคนเป็นไงยังไงนะครับจุดอ่อนจุดแข็งรวมไปถึงการรับมือกับบรรดานักเตะ ที่โอนสัญชาติมาของจีนนะครับเอลเคซันเฟอร์นันดินโยไตตัสบราวนิงอะไรพวกเนี้ยคือก็เป็นนักเตะที่จะสร้างความแตกต่างให้กับทีมชาติจีนชุดนี้ อิชิก็พยายาม คุยทั้งเกมรับเกมรุกคืออย่างที่บอกว่า นัดที่เจอจีนเนี่ยต้องใช้ทีมเวิร์กเยอะมากๆนะครับและต้องใช้ความเข้าใจเกมสูง เพื่อที่จะทำเป้าหมายใหญ่คือการบุกไปสยบจีนถึงบ้านเขานะครับ ก็ถือว่าทุกคนพร้อมและที่สำคัญอิชิจะใส่จิตวิทยาเยอะในเรื่องของ การแบบลงไปสู้อย่าไปกลัวเสียงเชียร์จากแฟนบอลเจ้าบ้านนี่ก็เป็นสิ่งที่อิชิเน้นรายละเอียดมากๆนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็รอดูอีกหนึ่งสิ่งที่อิชิย้ำคือ เวลาเคลื่อนที่แบบไม่มีบอลนะครับ เพราะจังหวะ transition เนี่ยเราต้องใช้จังหวะแบบนี้ เรียกได้ว่าโอ้โหตอนนี้รายละเอียดแท็กติกวิธีการเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับถือว่าพร้อมมากๆและ คืออย่างที่บอกว่ามันต้องใส่แท็กติกให้เยอะที่สุดที่ไทยเพราะที่จีนเนี่ยเราอาจจะโดน scout ได้ไงแต่ที่ไทยเราสามารถปิดได้หมดรอดูแล้วกันนะครับมันแน่ๆขณะที่วันนี้ก็ได้นักเตะอีกหนึ่งคนเข้ามาเสริมทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือเอเลียสดอเลาะนะครับฟอร์มดีมากนะในการไปค้าแข่งกับบาหลีในลีกอินโดนีเซียนะครับเป็นกำลังหลักนะครับสำหรับเอเลียสดอเลาะวันนี้ก็เดินทางถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะลงฝึกซ้อม เป็นวันแรกเลยเอเลียสดอเลาะก็เป็นนักเตะหนึ่งคนที่อิชิอิน่าจะใช้งานในการเป็นตัวจริงนะครับความสูงของเขาแล้วก็ความมั่นใจในตอนนี้น่าจะทำให้แผงแนวรับของทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนนะครับก็เลยได้ full team และเหลือแค่คนเดียวก็คือสุประโชคซึ่งสุประโชคเนี่ยจะมีโปรแกรมลงเล่นเจลีกนะครับในวันอาทิตย์นี้ด้วยการไปเยือนโตเกียวเวอร์ดี้จบเกมนี้สุประโชคก็เดินทางไปที่จีนนะครับไปตามสมทบก็ถือว่าการเตรียมทีมในครั้งนี้ของอิชิอิถือว่า ครบมากๆนะครับพร้อมมากๆจริงๆนะได้ซ้อมแบบเกือบเกือบครบทั้งทีมตั้งแต่วันแรกอ่ะ คือจนถึงวันนี้ขาดแค่คนเดียวสุประโชคเท่านั้นนะนอกนั้นคืออยู่กับอิชิมันตลอดเพราะฉะนั้นตัวเลือกมันเยอะมากและอิชิอิเนี่ย ได้รับรายงานมาว่าถ้าใครซ้อมดีไม่ว่าจะเป็นนักเตะเก่านักเตะใหม่มีสิทธิ์ได้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงครับคุณผู้ชมตอนนี้นักเตะใหม่เนี่ยเร่งโชว์ฟอร์มแบบสุดๆอัครพงษ์พุ่มวิเศษเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าซ้อมเนี่ย วิ่งขยันทุ่มเทมากครับรวมไปถึงนักเตะคนเก่าๆก็ใส่กันเต็มร้อยเพราะอย่างที่บอกว่าในยุคอิชิอิเนี่ยยังไม่มีใครการันตีว่าจะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงแบบ เราเดาออกเราเดาไม่ออกเลยในแต่ละเกมเปลี่ยนแปลงได้หมด เพราะฉะนั้นทุกคนสู้ บรรยากาศในแคมป์เนี่ยคึกคักมากนะครับด้านเจริญศักดิ์วงกรอัปเดตกันหน่อยเจ้าเท่นะครับก็บอกว่าตอนนี้สภาพนักเตะทุกคนก็โอเคส่วนพี่เจชนาทิพย์ก็ฟื้นฟูดีมากโดยรวมทุกคนอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีและมีการซ้อมที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเขาจะพยายามทำให้เต็มที่ไม่ว่าใครจะได้โอกาสส่วนตัวเขาเองจะได้รับโอกาสก็จะทำเต็มที่ทุกครั้งถ้าได้เรารู้ว่าการไปจีนครั้งนี้ต้องการสามคะแนนเพื่อต่อยอดในเกมต่อไปเพื่อที่จะเข้ารอบต่อไปให้ได้จีนชุดนี้พวกเขามีความแข็งแกร่งอยู่แล้ว การไปเยือนพวกเขาไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เราก็ไปด้วยความเคารพคู่ต่อสู้และโฟกัสตัวเองเป็นหลักมันอาจจะยากแต่เราก็ทำงานหนักกันมากและพยายามเก็บสามแต้มเพื่อแฟนบอลไทยนะว่าอย่างที่ผมบอกว่าโหตอนนี้เขาทำงานหนักจริงๆนะครับถ้าชนะจีนได้เนี่ยกระแสบอลไทยพีคสร้างความสุขให้กับฟุตบอลไทยและเราได้ไปต่อกันยาวๆครับคุณผู้ชมก็ลุ้นกันเชียร์สุดใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของเอราวัณกานิเย่กันหน่อยนะครับดาวเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสที่ ค้าแข้งอยู่กับโอลิมปิกลียงนะครับ ตอนนี้เอราวัณยังอยู่ในชุดเยาวชนอยู่นะครับ แต่คาดว่าในอนาคตน่าจะได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ของโอลิมปิกลียงนะครับ ล่าสุดเอราวัณกานิเย่นะครับ หลังจากฟอร์มการเล่นในชุดเยาวชนเข้าตาและ ทีมงานโอลิมปิกลียงก็มองว่าเจ้าตัวสามารถจะเป็น คนสำคัญของทีมในอนาคตได้ ก็มีการขยายสัญญาออกไปเพิ่มอีก สอง ปีครับ เอราวัณก็จะอยู่กับโอลิมปิกลียงยาวๆ คือพูดง่ายๆว่าคือทีมจาก ยุโรปแบบเนี้ยเขาจะขยายสัญญาประมาณนี้คุณผู้ชม ซึ่งถ้าเกิดเอราวัณขึ้นได้เดี๋ยวเขาจะมีสัญญาฉบับใหม่ที่เป็นสัญญาอาชีพแบบยาวๆ คือเขาเป็นการวัดไปเลย คือถ้าเกิดสมมติอายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามารถขึ้นชุดใหญ่ของสโมสรได้เนี่ยเขาก็จะขึ้นไปยาวๆ แต่ถ้าเกิดยังขึ้นไม่ได้เนี่ยคราวนี้อาจจะต้องหาทีมใหม่ ฟุตบอลยุโรปจะเป็นแบบนี้ คือ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เขาจะวัดเลยว่า คุณสามารถอยู่ในทีมชุดนี้ต่อไปได้หรือไม่ นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ชี้วัดเอราวัณกานิเย่เหมือนกันนะครับ แต่เอราวัณเนี่ย ก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่ฟอร์มดีในชุดเยาวชนของลียง น้องเขาก็จะสู้ สุดใจครับ ขาแข้งอยู่ยุโรปยาวๆก็เป็นข่าวดีนะครับ ส่วนอนาคตก็ต้องรอติดตาม แต่ตอนนี้เขาขอโฟกัสกับโอลิมปิกลียง อยู่ยาวๆเอราวัณกานิเย่ได้สู้ มันแน่นอนหลังจากนี้นะครับ ก็อยากเห็นน้อง อาเอราวัณได้ขึ้นชุดใหญ่ของลียงเหมือนกันนะ เออส่วนอนาคตกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ผมว่าน้องเขาก็อยากมาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะแต่ยังต้องใช้เวลาอายุยังน้อยอยู่อยู่เลยยังไม่ยี่สิบเลยครับ ให้น้องเขาโฟกัสกับสโมสรเต็มที่เด็กคนนี้มีของแน่นอน เชื่อว่าถ้าเกิด ขึ้นโอลิมปิกลียงชุดใหญ่ได้นะ บอกเลยว่าโคตรเจ๋งเนี่ยสำหรับเอราวัณกานิเย่อะให้กำลังใจน้องเอราวัณกันได้นะครับ ต่อสัญญาอยู่กับลียงยาวๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นอัปเดตเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อย มีข่าวมาฝากกัน บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เสริมทัพนักเตะเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ นักเตะไทยสลานนท์ศิวกรเตตระกูล ล่าสุดได้มาโคบาลินี่นะครับ กองหลังลูกครึ่งไทยอิตาลีจากเชียงรายมาร่วมทัพอีกหนึ่งคน ก่อนหน้านี้เพิ่งได้สัญชัยนนทศิลา วลินทร์แบ็กซ้ายจากชัยนาทโอ้โห เสริมแน่นมาก มีข่าวกับมิเคลสันอีกนะครับ คือตัวไทยไม่น่า ไม่น่าห่วงอะไร เพราะว่าตัวดีๆทั้งนั้น ตัวต่างชาติของ บี จี แหละ ผมว่าต้องเสริมเกรด A มาหน่อยนะ นักเตะไทยเกรด A และแต่นักเตะต่างชาติเท่าที่ได้รับข่าวมายังยังไม่ได้มีตัวที่ว้าวขนาดนั้น ซึ่งตอนนี้ บี จี ก็กำลัง พิจารณาหากันอยู่นะครับ ล่าสุดก็มีการต่อสัญญาอิกซานฟานดี้นะครับ กองหน้าดีกรีทีมชาติสิงคโปร์ที่หลังจากหายเจ็บและกลับมาช่วงหลังในฟอร์มดีนะครับล่าสุด บี จี ประกาศต่อสัญญาอิกซานออกไปอีกสามปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับอิกซานก็จะอยู่กับ บี จี ยาวๆอิกซานบอกว่าไทยลีกแล้วก็ บี จี เนี่ยเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมและตื่นเต้นจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสโมสรพร้อมลุยต่อเนื่องและจะตอบแทนความเชื่อมั่นสโมสรด้วยการยิงประตูและพาสโมสร บี จี ประสบความสำเร็จให้ได้ยาวๆนะครับอิกซานยังอยู่กับ บี จี อ่ะแฟน บี จี สบายใจได้ส่วนคนพี่อย่าง อีลาฟานฟานดี้น่าจะย้ายไปอยู่การท่าเรือนะครับคุณผู้ชมท่าเรือเนี่ยได้ตัวมาค่อนข้างไวมากนะวิลเลียนโมต้า น่าจะอินอีลาฟานฟานดี้แล้วก็มีไอแซคฮอนนี่ที่กำลังจะเข้ามาอีกนะครับโอ้โห เสริมมาแล้วเดินหน้าต่อโค้ชอ้นก็ทำทีมต่อไปยาวๆนะเออนี่ก็เป็นเรื่องราวของตลาด ไทยลีกที่มาอัปเดตกันนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามากันได้นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับทิ้งท้ายกันด้วยขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยเข้าสู่ สองแสน sub ไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ